Well,
นี่จะเป็นพิซซ่าเห็ดนะคะกับหอมใหญ่ ถ้าถือแล้วนะพิซซ่าไม่ไม่ย้อยลงมาเป็นแบบนี้ถือว่าโอเคเป็น ไปรับออเดอร์พิซซ่าค่ะเพื่อนๆตอนนี้ ก็ ลุงจิมก็สงสารน้าหมีเนอะ ทำอาหารแบบไม่รู้จะคิดเมนูอะไรแล้วอะ <laughs> ก็เลยสั่งพิซซ่ามาแล้วก็ ไปกินที่บ้านแม่นะคะ ตอนนี้เรากำลังรับไปดูเส้นทางกันเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นร้าน
Street.
เส้นทางเนี่ยเพื่อนๆจะสะอาดมากเลยค่ะ เพื่อนๆดูสิ แต่ว่า ไม่มีเนาะแบบฝนน่ะ <laughs> จะพูดยังไง เออน้ำตอนนี้นะหมีแบบว่าสองภาษาบางทีสเปะสปะผสมกันเลยก็ทำให้แบบว่านึกคำพูดอะเลยกลายเป็นติดขัดเลยจริงๆแล้วเนี่ยหมีเป็นคนที่พูดไม่ติดขัดนะคะ เมื่อก่อนน่ะ
In one thousand feet, turn right.
แล้ว แล้วก็พูดชัดด้วยรอรอเรือรอลิงพอมาอยู่เนี่ยแบบสับสนมากเลยอะชีวิต ชีวิตเปลี่ยนไป บางทีก็พูดอังกฤษคำด้วยไทยด้วยนะบางทีก็กลัวเจอดราม่า เนาะ
Turn right on Pearl Street.
เราทำคลิปวิดีโอแต่ก็ช่างเหอะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงเข้าใจนะ น้ำหมีก็จะพยายามแหละ
In half a mile.
ใจหรือว่ามีข้อแนะนำเพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ได้ทุกคลิปนะคะ น้ำหมีรับฟังแล้วก็ยินดีแก้ไขด้วยค่ะ
In one thousand feet, keep right.
เออเออเออเนี่ย ถนนเนี่ย
We came through here yesterday. It's Lake is the street, so now we just have to find them and park. I guess that's where we go.
Turn right on Lake Street.
Uh, what did I do? Off Lake Street. I think I just screwed up, but maybe not. Maybe this is it.
You've arrived at your destination.
Ah.
Old World Pizza โอเคถึงแล้วค่ะ
Okay.
มาแล้วค่ะเพื่อนๆคุณลุง <laughs> คุณลุงออสไตน์ ใส่รองเท้าแตะใส่ถุงเท้า
Maybe the city hall.
In one thousand feet. Keep left. Then turn left.
เวมัดยา City Hall Town Hall จะเป็นเรียกว่า buffalo wing นะคะเพื่อนๆ ก็ไปคนละชิ้นแล้วค่ะ
Appetizer.
เพื่อนๆ กลับมาบ้านเราก็มาอุ่น warm อีกนิดนึงนะคะนี่ อืม ได้ละเพื่อนๆ อันใหญ่มากเลยค่ะนี่ โอเค โอเค
Sauce, which I would have liked to have tried, but next time we won't tell you.
อันนี้จะ เป็น พิซซ่าเห็ดนะคะกับหอมใหญ่ mushroom and onion
Yeah.
Take picture ก่อน
And they, um,
เออ
well, plenty of flop, but it's been reheated. You see, they judge, well, not too bad. Does the pizza flop down?
โอเค
Pretty good.
yeah
Pretty good.
ถ้าถือแล้วนะพิซซ่าไม่ไม่ย้อยลงมาเป็นแบบนี้ถือว่าโอเค เป็นพิซซ่าที่ใช้ได้มีคุณภาพมาตรฐาน How
And Peel. In fact, Peel's wasn't this good, maybe.
I don't think Peel's was as good. I never liked Peel's.
My new number one. Look at that bottom. The cornmeal, the flakes, that's cornmeal.
Yeah.
ดูโชว์
Oh, you got the camera on. You see these little dots, you can't really see them, but it's cornmeal they dust the bottom with. Very traditional.
เพื่อน
And the bottom is burned a little. Very good for most of us who like old school pizza. Mm.
อืม so good.
Better than
And what's the name of the place?
Denley's Gardens.
Henley?
Denley.
Denley.
And they have uh, plates with uh, chicken parmesan, eggplant parmesan, not expensive. Cheaper than Peel, too. Cheaper than a lot of them. This place is good.
If Napak is eating it, it must be good.
Yeah.
เราก็มาฟังเรื่องราวของพิซซ่ากันสักนิดนะคะ ในซาร์ดิเนียนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสและอิตาลี ได้พบขนมปังเมื่อกว่า เจ็ดพัน ปีที่แล้วนะคะ ตามคำกล่าวของฟิลิป มาริวอลชาวเกาะในท้องถิ่น ที่ทิ้งขนมปังไว้มีลักษณะคล้ายกับพิซซ่า ที่มีการใส่ส่วนผสมอื่นลงไปขนมปังเพื่อให้มีรสชาติมากขึ้น สารตั้งต้นของพิซซ่าน่าจะเป็นพวกโฟแกสเซีย ซึ่งเป็นขนมปังพวก flatbread นะคะ ที่ชาวโรมันรู้จักในชื่อของ พานิสโฟแกสเซียสเป็นการเพิ่มท็อปปิ้งลงไปในขนมปังค่ะ คำว่าพิซซ่าได้รับการบันทึกไว้ครั้งแรกในปี เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ